เดี๋ยวค่อยไปสั่งใหม่เมล็ดพีเบอรี่เป็นอย่างนี้ครับเมล็ดกลมดิ๊กไม่แบ่งซ้ายไม่มีซีกซ้ายซีกขวากลมอย่างเดียว โอเคน้ำหนึ่งนี่เราก็จะใส่น้ำลงไปประมาณ สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับสวัสดีเช้า วันที่ 17 ตุลาคม 2568 ครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมนะครับโอเคเช้านี้ผมจะง่ายๆครับเหลือกาแฟของเมล็ดพีเบอรี่อยู่นะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 20 กรัมนะครับผมก็เลยว่างวันนี้ง่ายๆเดี๋ยวไม่ได้จะใช้ตัวดริปเวียดนาม นะครับในการดริปกาแฟ โอเคผมต้มน้ำรอแล้วครับวันนี้ง่ายๆครับพยากรณ์อากาศช่วงนี้นะครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากโอ้โหตอนกลางคืนนะครับประมาณสัก5 ทุ่มก็มากันโอ้โหเต็ม steam เลยแต่ก็ตกแล้วก็หยุดไปช่วงประมาณสัก ตีหนึ่งนะครับแล้วก็เช้าขึ้นมาแดดเปรี้ยงเลยครับแต่ว่าพยากรณ์อากาศเองเนี่ยก็พยากรณ์ว่าประมาณสัก 11 โมงวันนี้ก็จะตกอีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็น ปลายฝนต้นหนาวครับฝนสุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ออกไปทำงานหัวกลมชงกาแฟอยู่บ้านครับช่วงนี้ โอเค ไปบดกาแฟกันครับสักครู่หนึ่ง โอเคกาแฟของจีนคอฟฟี่นะครับเมล็ดพรีเบอร์รี่ หน้าตลอดสุดท้ายพอดี น่าเห็นไหมผมเตะเลยประมาณสัก16เอาได้ประมาณสัก16 กรัม นะครับ เดี๋ยวค่อยคือสั่งใหม่เมล็ดพรีเบอรี่มันเป็นอย่างนี้ครับเมล็ดกลมดิกไม่แบ่งซ้ายไม่มีซีกซ้ายซีกขวากลมอย่างเดียว โอเค บดกาแฟกันนะครับรอกาแฟบด กันสักครู่หนึ่ง โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ โอ้โหหอม ก็ใส่กาแฟลง ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะครับโอเค น้ำเดือดแล้วนะครับก็ ปรุงกาแฟได้เลยครับ ปรุงไปสักประมาณ30 วินาทีนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก30ครับ ผ่านไป30 วินะครับก็น้ำหนึ่งได้เลย น้ำหนึ่งนี่เราก็จะใส่น้ำลงไปประมาณ สัก 90 นะครับ โอเค รอกาแฟกันสักครู่ครับ โอเค หลังจากน้ำหนึ่งนั้นนะครับเราก็น้ำที่สองกันได้เลยครับ
พอดีผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ เคยรักยังไง ก็รักอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยน
โอเคใส่ให้ได้ประมาณสัก180เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกาแฟกันสักครู่หนึ่ง โอเคนะก็น้ำสุดท้ายกันนะครับ ใส่ลงไปอีกประมาณ 50 ml โอเคครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเราไปทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ จินคอฟฟี่เมล็ดพีเบอรี่ กลมดิกไม่ซ้ายไม่ขวา ดริปเวียดนามอุปกรณ์ไทเทเนียมและเตา APG ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้ผมง่ายๆครับใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟและกาแฟก็เป็นเมล็ดพีเบอรี่นะครับของจินคอฟฟี่ ชิมกาแฟกันเลยครับ โอ้ กาแฟละมุนละมุนนะครับนุ่มๆมีความขมไปปลาย มีความหวานไม่ติดเปรี้ยวกาแฟหวานมากเลยครับเช้านี้ สดชื่นยามเช้าครับไปหาทานกันนะครับ